บิ๊กป้อมถึงกับโต้หม่อมอุ๋ยเป็นผู้จัดการมรดกจะไปรู้อะไรหลังจากเข้าแจงไม่พบนาฬิกาหรู 22 เรือนในทรัพย์สินของปัฐวาท สุขศรีวงศ์ด้านปปช.ยังไม่รับว่าจะไปชี้แจงกรรมาธิการปปช.ในกรณีรื้อฟื้นชี้มูลนาฬิกาขอดูหนังสือเชิญก่อนสำนักข่าวอิศราได้รายงานว่า 21 ตุลาคม 2565 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงกรณีที่หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้จัดการมรดกของนายปัฐวาท สุขศรีวงศ์ให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือกรรมาธิการปปช.อย่างชัดเจนว่าไม่พบนาฬิกาหรู 22 เรือนในรายการทรัพย์สินเมื่อพูดอย่างนี้แล้วบิ๊กป้อมถึงกับตอบโต้หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรบอกว่าจะไปรู้อะไรเรื่องนาฬิกาเป็นมรดกของนายปัฐวาทและไม่ได้ลงในบัญชีมรดกเพราะไม่มีใบสำคัญต่างๆเป็นเรื่องของมรดกที่ให้ลูกเฉยๆการที่เอามาให้ตนยืมจึงไม่ใช่ปัญหาซึ่งผู้จัดการมรดกไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างเมื่อถามย้ำอีกว่าแต่เรื่องนี้ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรมีปัญหากันใช่หรือไม่พลเอกประวิตรบอกไม่มีไม่มีส่วนกรณีที่นายนิโรธสุนทรเลขาประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเสนอให้หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรมานั่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคพลังประชารัฐหรือพปชร.ไปเลยพลเอกประวิตรระบุว่าก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรท่านเป็นคนเก่งอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาแต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเดี๋ยวพูดไปก็เท่านั้นยังไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่ส่วนความสัมพันธ์กับหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรกับพลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีอะไรดีกันพูดคุยกันปกติตลอดด้านนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับนักข่าวอิศราบอกว่ายังไม่รู้ถึงกรณีที่กรรมาธิการปปช.จะเชิญตนไปหารือถึงเรื่องการรื้อฟื้นชี้มูลความผิดกรณีพลเอกประวิตรถือครองนาฬิกาหรูคงต้องรอทางกรรมาธิการปปช.ทำหนังสือเชิญมาอย่างเป็นทางการเสียก่อนตอนนี้ก็รู้ตามข่าวส่วนจะสามารถรื้อฟื้นคดีได้หรือไม่คงต้องดูหลักฐานและข้อเท็จจริงเสียก่อนเมื่อถามว่าหากได้รับเชิญจะไปชี้แจงหรือไม่นายนิวัฒน์ชัยตอบว่าคงต้องดูรายละเอียดของหนังสือก่อนว่าจำเป็นต้องไปขนาดไหนหากเป็นประเด็นที่ไม่จำเป็นต้องไปก็อาจจะมอบหมายให้บุคคลที่เกี่ยวข้องไปชี้แจงแทนตนได้ ส่วนกรณีที่หม่อมอุ๋ยหรือหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรได้ข้อมูลในฐานะผู้จัดการมรดกนายปัฐวาทว่าไม่พบทรัพย์สินประเภทนาฬิกาหรู 22 เรือนกันในมรดกนั้นนายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าการเป็นผู้จัดการมรดกก็เป็นเรื่องหนึ่งเพราะการเป็นผู้จัดการมรดกต้องจัดการกับทรัพย์สินทุกอย่างหรือไม่ตามข่าวที่ปรากฏก็มีระบุว่าอาจจะมีการแบ่งแยกทรัพย์สินไปก่อนที่จะมีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกก็ได้และย้ำว่าผู้จัดการมรดกอาจจะดูเฉพาะทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินใหญ่ๆอย่างเช่นที่ดินและบ้านทรัพย์สินบางอย่างไม่จำเป็นต้องให้ผู้จัดการมรดกดูทั้งหมดไม่งั้นทีวีตู้เย็นก็ต้องมานั่งจัดให้อยู่ในบัญชีรายการทรัพย์สินมรดกทั้งหมดมันมีบางรายการเท่านั้นเองที่ต้องดูมีผู้จัดการมรดกบางอย่างคนในครอบครัวอาจตกลงและแบ่งกันไปแล้วก็ได้สืบจากข่าวรายงาน